อุตส่าห์ให้มาพักผ่อนยังทรงอ่านหนังสืออีกเหรอเพคะเสด็จพ่อ
การที่พ่อได้อ่านหนังสือจนจบเนี่ย และไม่ต้องทำงานเพราะว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดแล้ว
ไม่เอาแบบนี้สิเพคะ เราไปเดินเล่นกันดีกว่านะเพคะ ไปค่ะ ลุกค่ะ
นานแค่ไหนแล้วนะที่พ่อไม่ได้อยู่กับลูกแบบเนี้ย
ก็ตั้งแต่สมัยเสด็จพ่อรับตำแหน่งองค์รัชทายาท ตอนนั้นอินยังเด็กอยู่เลยเพคะ
คิดถึงตอนนั้นนะ ที่เราชอบมาที่นี่กันทั้งครอบครัวเลย
เสด็จพ่อรู้ไหมเพคะว่าที่นี่คือสถานที่โปรดของอินเขาชอบแอบมาที่นี่บ่อยๆ
อินน่ะเหรอ
เพคะ งานอดิเรกของอินเขาเพคะเสด็จพ่อ ฝีมือจะสู้เสด็จพ่อไหมเพคะ
เขามีความสามารถนะ
เสด็จพ่อน่าจะอยากใช้เวลาดูรูปภาพพวกนี้ หม่อมฉันขอตัวออกไปเดินเล่นข้างนอกก่อนนะเพคะ